สวัสดีครับผมมื้อนี้มาต่อนกครับมือวันพาใหญ่พี่น้อง มาครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ พ่อใหญ่เถียนแล้วก็อาจารย์ทุ่น ผมใส่ไปต้นนี้ครับนี่นี่ หัวก็ใส่พี่น้อง นี่ เอาเจ้าเพชรโพชัยมาครับลงครับพี่น้องจักสิขันให้ผมบ่ขันนกมันลงครับ ส่วนใหญ่เถียนนั่น เพิ่นมาแต่เช้าครับกับใหญ่ทุ่น นัดพ่อกันอยู่เถียงหน้าเถียงในป่าอ้อยนี่ครับ ไปเบิ่งก่อนครับนี่ไม้พี่น้อง ไม้ก็อยู่ ห้วยประโดติดต่อกันกับบ้านสันติสุขครับอำเภอบันดุงอุดรเฮานี่แหละครับ เอาใส่แล้วไปหาหมู่กันครับออกมาบ่ายโมงครับ นัดกันบ่ายโมงพอดี จักสิขันนี่ขันบ่ขันหรอกครับนกผมนี่ จักสิขันบ่ขัน ไปเบิ่งก่อนนะที่ทีมงานเพิ่นมาแต่เช้าวันที่เพิ่นได้ครับ ตัดภาพไปพุ่นแล้วครับผม เถียงหน้าในป่าอ้อยพุ่นครับ วัดดวงเลยนกรักษาตัวเองเด้อ <laughs> ขันบ่ขันบุ หมู่เพิ่นมาแต่เช้าครับ ผมออกมาสมทบเขาเจ้า เออใหญ่เถียนครับอาจารย์ทุ่นออกมาก่อนครับ สภาพอากาศเดี๋ยวนี้มืดครึ้มครับ เห็นกรมอุตุเพิ่นแจ้งมาว่า พายุเข้า มันสิห้ำเข้าคนหรือมันจังไดครับเดี๋ยวนี้ทั้งครึ้มทั้งลมพี่น้อง นกกระจักสิขันให้บ่ขัน สภาพอากาศแบบนี้ครับ มาอยู่เถียงหน้าผิด ฮอดบ่ได้เลี้ยวบ่เห็นฮอดนก แต่เสียงอีกาฮ้องเต็มอยู่ครับ กลับมาอยู่เถียงหน้าเถียงนี่ครับ แต่ว่าใส่นกคุณไปใส่คุณ โอ้ยกามาหลายเถอะเนาะมันนี่ คุณ จานใหญ่สองท่านเพิ่นกำลังนั่ง นอนอูเสยเลยจนเนาะ นี่ครับ มาหอดหมูแล้วบานอยู่นี่ดุง
นี่ก็ไปอยู่วะ
เออโอ้วัดดีเลยครับบานเห็น
วัดดีวัดดี
นี่
ครับเสือเฒ่าครับ
อาจารย์ทุ่นเสียเท่านกเขาขัน หมายนี่บ่เคยมาจักเถื่อครับผมสิบปีแล้ว แต่ว่าผู้นี้มาคู่มือครับนี่
ได้แต่น้อยแล้วบ่เอาแต่
เป็นจังไดใส่ได้ยักแต้มไป
ได้แต่มึงได้แต่มึงแล้วนี่
เฮ้ย ห่วย มาจะเศร้าได้แต้มหนึงแล้ว
ได้จำนึงแล้ว
เสียงหยังล่ะครับบัดนี้
จักเสียงยังมาเขาไม่กินเขา
เขามากินข้าวใส่นกไว้
ออกไปมันติดแล้ว
ใส่นกทิมไว้บ่
โรคไข้กินไว้กู้เขาแล้วแล้วพาดไม่กินเขานะ
โอ้ย เอาตัวใดมา
เอาบักข้อเขียว
เจ้าข้อเขียวจัดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยพ่อใหญ่เถียนนกหมานมาได้สู้มือเด้ครับนี่เพิ่นหังบ่อัดคลิปไปส่งให้ผมซื้อ
ว่านได้ตัวนึงว่านนี่ประกัน มันไล่ได้ตัวนึง
เมื่อวานก็ได้มื้อก่อนได้สู้มือครับเอาออกมาเบิ่งคักๆกันนะ เอาไปไว้ยังไงนี่ได้คู่มือแท้
โอ้ยก็ว่าอย่างสั่นล่ะเนี่ยพอเอ้ย
ฮะ นี่ครับเฉลยเจ้าข้อเขียว
ข้อเขียว
เออ
บักบักกันข้อเขียวบักได้เล็บขาวสามเล็บ
เออเมื่อนั้นก็ได้นกเล็บขาวสามสามเล็บ
สามเล็บแล้วก้อยขาวแล้วก็
ก้อยขาว
เล็บคือข้อย สอง
โอ้ยได้คู่มือไว้จักเอาไปไว้ใส่ในแนวรถ เนาะ เอา
มันมาแท้ๆบ่ได้หรอก
มื้อนี้มื้อนี้เจ้าสองแต้มเลยบ่มื้อนี้
ไม่จะสองแก้มมันขันกากากอยู่หั่น
ปาดเอา รุ่นจังซั่นครับพี่น้องรุ่นน้ำกันผมหัวก็มาฮอดนัดกันเถียงหน้าเถียงนี่
มันบ่ใส่แล้ว เอาบ่รถถังมามื้อนี่บ่ปากมื้อนี่
ใส่ใส่ทางไหน
ใส่
โอ้มันอยู่ในป่าอีกาห้องตึบกึบเออกากาเต็มอยู่มันก็ย่านตัวเนาะ
เนี่ยง่ายไม่ใช่ยังไม่ใช่หมองนอก
ผมบอกว่าเอาลงมาทางพี่คือบอกลงมาพี่
ไอ้มาบอกเสียงไงขว้าง
โอ้บักเสียงใหญ่คู่อ่างติโตที่ผมว่านั่น
อืม
โอ้เอาเสียงใหญ่คู่อ่าง
อยู่นี่ละ
นกปลา
นกป่า
แต่ผมก็เผาตัวนึงได้อยู่เนี่ย
บ่เอามันได้เด้อ
อืม ก็กกกันเจ้าพอใส่
ยิน
บ่บ่นี่
นี่
บ่
อืม
นี่บ่
โอ้ยหมองใดมีตั้งแต่พ่อใหญ่นี่มาใส่เบิดแล้วพี่น้องขี่เก่าเล่ายังวะ
ง่ายง่ายคนนั้นบ่ไอ้
ผ้าหมูมาหมองเก่าเจ้าของ
มือ มือควานมาหันบักนั่นก็ได้ตัวนึงอยู่เนี่ยบักเกียงบักทวนโอ้บักกันยังก็น้องบักสันน้องแก้วนะ
บอกตัว
เออบักชั่วน่ะ
โอ้ยมีแต่
เสียงน้อย
ขี่เก่าเขาเจ้าตัวนี้พี่น้อง
เสียงน้อยตัวผู้บ้านล่ะมัน
บ่
แหกนี่หักน้ำใหม่น้ำกับว่าท่าน
โอ้ยเขาเจ้าไปเบิดแล้วบ้านนกปะนกนกบ้านเดียวนี่มีขันอยู่ตั้งแต่นกพญเถียนผู้เดียวครับ นกผมบนท่านได้ยินเลยครับเป็นนกฝึกครับ เจ้าเพชรโพชัย
มันจะได้ยินเสียงนกปลาว่าของผมน่ะมันคือยังขันไว้อยู่เลย
แล้วก็
เอาไว้ดิเดี๋ยวนี้บ่มีนกตัวนี้ นกตัวบ่มีตัวนี้
มองผมไม่ใส่บ่ใส่แล้วผม
โอ้ย แล้วไอ้ไอ้ยังใส่นี่ได้ซั่นได้
ผม โอ้ยผมยับออกไปหันนั่นผมยับออกไปใกล้ๆหั่นน่ะ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆนึง ใส่ครับฝากดอนเป็นพี่น้อง ฝากปลาอ้อยนกใหญ่เถียนใส่ไปพุ่นไว้สั่นแต่ว่าเพิ่นได้แต้มหนึ่งแล้ว เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้วันพระใหญ่พ่อใหญ่เถียนจัดน้ำมูอีกแล้วคือเก่า ผมกับทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครั
บ
ครัับครับสวัสดีครับ
บ